สวัสดีครับ เจอกันช่วงสองนะครับนะในช่วงสองนี้ครับเราจะคุยกันในเรื่องของประประเภทของงบประมาณ นะครับนะว่างบประมาณเนี้ยนะครับมีการแบ่งประเภทออกเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างนะครับแต่ละประเภทเน้นในเรื่องอะไร นะครับ นะ มีลักษณะอย่างไร นะครับ มาดูประเภทของงบประมาณนะครับ
อะไรหรอ มันเอาสีผมอะไรอ่ะ
นะครับงบประมาณนะครับ นะ เรางบประมาณนะครับนะ จะมีบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่เป็นบุคคลสำคัญในการ กล่าวนะครับในเรื่องของงบประมาณ นะครับ นะก็คือเกรน เอ ดับเบิลยู นะครับหรืออาร์เธอร์นะครับได้กล่าวไว้ว่าการแบ่งประเภทของงบประมาณนี้อาจแบ่งได้หลายวิธีนะครับ นะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้แบ่ง ว่าจะยึดเกณฑ์ อะไรนะครับเช่นแบ่งตามนโยบายบ้างแหละนะครับแบ่งตามหน้าที่ นะครับ นะ ทีนี้การแบ่งนะแบ่งตามหน้าที่นะครับของงบประมาณนะครับ นะหน้าที่นี้เราจะจะคุยในเรื่องของการแบ่งตามหน้าที่นะครับ นะในของงบประมาณนะครับจะแบ่งได้เป็นสามประเภทด้วยกัน นะครับ นะ ประเภทแรกนะครับงบประมาณเน้นการควบคุมนะครับ นะหรือ control นะครับ oriented budget นะครับ นะประเภทที่สองนะครับงบประมาณเน้นการจัดการนะครับ management นะครับ oriented budget นะครับ นะ แล้วก็ประเภทที่สามนะครับงบประมาณเน้นการวางแผน planning oriented budget นะครับ สามประเภทของงบประมาณนะครับแบ่งตามหน้าที่ของงบประมาณ นะครับนะว่างบประมาณควบคุมเนี้ยเขาเน้นการควบเขาเน้นในเรื่องของอะไรลักษณะเป็นยังไงนะครับจำแนกประเภทค่าใช้จ่ายยังไงนะครับนะงบประมาณเน้นการจัดการนะครับเน้นในเรื่องอะไรงบประมาณเน้นการวางแผนเน้นในเรื่องอะไรเป็นหลักๆนะครับ นะ นี่เรามาดูทีละประเภทนะครับ นะครับประเภทแรกนะครับงบประมาณเน้นการควบคุมนะครับหรือ control oriented budget นะครับงบประมาณนี้ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่านะครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่านะครับระบบงบประมาณแบบแสดงรายการนะครับระบบงบประมาณแบบแสดงรายการหรือ line item budget นะครับนะ นะหรือเรียกว่า line item นะครับ เรียกภาษาอังกฤษนะครับ L I นะครับ N E line นะครับที่ว่าเส้นนะครับ line item นะครับ I T E M นะครับ I T E M line item นะครับ แล้วก็ budget ที่แปลว่างบประมาณนะครับ line item budget นะครับ ก็คืองบระบบงบประมาณแบบแสดงรายการนั่นเองนะครับนะ ก็แสดงรายการถึงการ control ต่างๆนะครับ ซึ่งงบประมาณ นะครับ งบเขาว่า งบประมาณชนิดนี้เป็นงบประมาณที่เก่าแก่ที่สุดนะครับเป็นงบประมาณที่เก่าแก่ที่สุดที่เกิดขึ้นใน ในช่วงของคริสตคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ นะเป็นงบประมาณที่เน้นการควบคุม นะครับนะค่าใช้จ่ายส่วนกลางนะครับเป็นสำคัญ เพื่อมิให้เกิดข้อผิดพลาดจากการบริหาร นะครับ นะ ซึ่งงบประมาณแบบนี้จะมีการจำแนกประเภท นะครับรายจ่ายต่างๆนะออกตามลักษณะของหน่วยงาน นะครับมีการจำแนกนะครับประเภทของรายจ่ายต่างๆ นะครับ นะออกตามลักษณะของหน่วยงานและวัตถุประสงค์ของการใช้จ่าย นะครับ เช่น นะ งบประมาณเน้นการควบคุมเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายการผลิตอย่างเงี้ยนะครับงบประมาณเน้นการควบคุม นะครับ นะในส่วนของค่าใช้จ่ายการผลิต อ่า นะครับ อ่า ค่าใช้ นะครับจ่ายการผลิต นะครับงบประมาณเน้นการควบคุมเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายการผลิต นะฮะ งบประมาณเน้นการควบคุมเก็บค่าใช้จ่าย นะฮะ จัดจำหน่ายหรือค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร นะครับ นะพวกนี้นะครับ โดยฝ่ายบริหารหรือส่วนกลางของธุรกิจเนี้ยจะทำหน้าที่ควบคุมค่าใช้จ่าย นะคนที่ทำหน้าที่ฝั่งนี้นะคนที่ทำหน้าที่ควบคุมค่าใช้จ่ายส่วนนี้ก็คือ ฝ่ายบริหารส่วนกลางของธุรกิจนั้นๆนะครับ นะ เนี่ยก็จะเข้ามาทำหน้าที่ควบคุมค่าใช้จ่ายให้เป็นไปตามประเภทของค่าใช้จ่ายที่จำแนกเอาไว้ นะครับ และงบประมาณประเภทเหล่านี้เหมาะสมสำหรับกิจการขนาดเล็กนะครับนะ ที่เจ้าหน้าที่หรือผู้บริหารส่วนกลางของธุรกิจสามารถควบคุมและติดตามค่าใช้จ่ายของหน่วยงานต่างๆได้ อย่างทั่วถึงนะครับ นะโดยการควบคุมมิให้เบิก นะครับจ่ายเกินกว่าจำนวนที่กำหนดไว้ในงบประมาณ นะครับซึ่งบางครั้งอาจเกิดผลเสียได้นะครับนะถ้ามีค่าใช้จ่ายที่มัน จำเป็นเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะเกิน limit ในการเบิกจ่าย นะครับนี่คือผลเสียของมัน นะครับ นะ ต่อไปงบประมาณเน้นการจัดการนะครับ management oriented budget นะครับ ซึ่งงบประมาณเน้นการจัดการเนี่ยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่างบประมาณแบบผลงานนะครับ งบประมาณแบบผลงานนะครับ หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า performance budgeting นะครับ performance P E R นะครับ F O R นะครับ M A N C E นะครับ performance นะครับนะ performance budgeting นะครับ หรือ performance budget นะครับนะ performance budget เป็นงบประมาณแบบผลงานนะครับนะเน้นการจัดการเน้นผลงานเน้นการปฏิบัติงานอ่าง่ายๆนะครับนะซึ่งงบประมาณแบบนี้นะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศแรกนะครับนะนะสหรัฐอเมริกานะครับเป็นประเทศแรกที่เอาเทคนิคการจัดการมาประยุกต์กับระบบงบประมาณนะฮะเป็นผลทำให้เกิดงบประมาณแบบผลงานนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งงบประมาณแบบนี้นะครับนะแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างนะค่าใช้จ่ายกับผลสำเร็จของงานนะครับนะเน้นความสัมพันธ์ระหว่างค่าใช้จ่ายนะครับจำไว้นะกับผลสำเร็จของงานโดยเน้นเรื่องการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างประหยัดเนี้ยให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับโดยงบประมาณแบบนี้จะเหมาะสมกับธุรกิจที่มีที่กำลังขยายตัวนะครับนะที่กำลังเติบโตนะครับมีการตั้งเป้าหมายในการดำเนินงานนะครับโดยจำแนกงบประมาณทั้งหมดออกตามหน้าที่งานตามสายบังคับบัญชาขององค์กรธุรกิจนะครับเพื่อที่จะได้สามารถติดตามผลงานได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพนะฮะโดยการติดตามผลงานการปฏิบัติงานและประเมินผลตามลำดับขั้นการบังคับบัญชานะครับนะยกตัวอย่างเช่นแผนกกเนี่ยผลิตสินค้าเด็กขึ้นตรงกับฝ่ายผลิตแผนกกไก่นะครับจะรับผิดชอบในการผลิตสินค้าเด็กอย่างเดียวนะครับทั้งในเรื่องคุณภาพและต้นทุนสินค้านะครับ ส่วนเมื่อผลิตแล้วจะขายได้หรือไม่ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของแผนกนี้ คือรับผิดชอบเฉพาะคุณภาพและต้นทุนสินค้านะครับ เพราะฉะนั้นจะบริหารจัดการเฉพาะคุณภาพและต้นทุนสินค้าเท่านั้นนะครับนะ นี่คือลักษณะของงบประมาณเน้นการจัดการนะครับ ต่อไป งบประมาณที่สามนะครับ งบประมาณเน้นการวางแผนหรือ planning oriented budget นะครับ ซึ่งเรียกอีกชื่อหนึ่งว่างบประมาณแบบแสดงแผนงานนะครับ งบแสดงงบประมาณแบบแสดงแผนงานนะครับ ซึ่งจะเน้นการวางแผนที่เชื่อมโยงการวางแผนงบประมาณประจำปีของกิจการ กับนโยบายและแผนงานในระยะยาวนะครับ ที่จะเกิดขึ้นให้สอดคล้องกันนะ โดยมีการกำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาขอตั้งงบประมาณในหน่วยงานต่างๆนะครับ เพื่อให้นะครับการพิจารณาตัดทอนงบประมาณเป็นไปอย่างยุติธรรมและมีเหตุผลมากที่สุดนะครับ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเทคนิคใหม่ๆในการให้ข่าวสาร การวินิจฉัยสั่งการนะครับ และแนวโน้มการของกระบวนการวางแผน และกระบวนการจัดทำงบประมาณ ให้เกิดความสัมพันธ์กันมากกว่าเดิมนะครับนะนะครับสังเกตว่างบประมาณอ่างบงบประมาณแบบเน้นแผนเน้นการวางแผนเนี่ยนะครับ ก็จะปฏิบัติงานนะครับนะให้สอดคล้องกับแผนแผนงานที่ได้วางไว้นะนโยบายของกิจการนะครับนะแล้วก็จะกำหนดเป็นหลักเกณฑ์การพิจารณาขอตั้งงบประมาณในหน่วยงานต่างนั้นๆนะครับนะเพราะฉะนั้นงบประมาณแบบเน้นการวางแผนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างที่จะรัดว่ารัดกุมและก็ดีที่สุดนะครับในในสามในสามงบประมาณในสามประเภทนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นอ่าวันนี้นะครับเราแค่นี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราเจอกันคาบหน้านะครับ แต่ท้ายคาบนะครับอย่าลืมทำแบบทดสอบนะครับ ครั้งที่สองด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแค่นี้ครับเจอกันคาบหน้าสวัสดีครับ